อ่า เริ่มเลยฮะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ ขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถ เอ๊ อืม จอดเออจอด เออนั่นแหละ จุดอ่อนอ้าว อะไรเว้ยอะไรเว้ย
<laughs>
เกินตีเลย
เกิดอะไรขึ้นฮะเกิดอะไรขึ้นฮะ
เกินตีเนี่ย อ้าวดีข้างหลัง ลัดละข้างหลัง เออเออเกือบตาย เฮ้ย เออ <laughs> What the fuck
โอ้โหตัวปีเขาได้เย้
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย โอ้เสียงยังดอกเว้ย
ว้าว ว้าวกูขอเกมแล้วว้าว วิวแม่งอยู่ไสวะ โอ้โหแม่งกำลังมาบวกกันเว้ย
อืม
ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนกัน กูต้องมานี่เออนี่เลยนี่ เขากำลังใส่กันนี่แหละ
เออเออเออโอ้โห
ตรงโอ้โห โอ้โหกูต้องมาพี่ก่อนเลยอันดับแรก
โคตรแรง อย่างแรงเลย
มาแล้วโว้ย
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นจักรยานนำดิเออว่าได้แดกดอก
เอ้ยเสียงจักรยานแถวนี้วะ
ไปแล้วโว้ย
What the fuck มาถามกูเลยไอ้เหี้ย
ไม่รอนะ เดี๋ยวดิเฮ้ยเออ อืมลงจักรยาน บ่ต้องดีกว่า เซฟเซฟไป อืมเสียง เยอะ เยอะ เยอะขนาด โอ้
เยอะจัด
What the fuck ตายแล้วเหรอ นี่รถรถรถรอด้วย รอด้วย รอด้วย
เอื้อ
<laughs> เป็นหยังถูกยิงบ่
เออถึงนี่
<laughs> เฮ้เฮ้เฮ้คนคนคน บุกเขาด่าเลย โอ้โห ชิบหายแล้ว
เพื่อนเพื่อนเพื่อนไปน้ำเพื่อน
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว อืมอะไรวะเอ๊ะ <laughs> โอ้มาดักยิงดีกว่า แย่มากเลยนะ แย่มากแย่มาก
คลองตั้งสามฐานนี่
ยังไม่ได้ฆ่าคนสักคนเลย เห็นจักรยานนี่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นน้ำขึ้นน้ำ
ขึ้นมามาขึ้นนะ <laughs> ขึ้นไหม ขึ้นไหม
เหี้ยดิ
<laughs> มาขึ้นมา
ไป
เออ
เย็ดโคตรโก้
ยกล้อได้ปะ
ยกล้อเลยวะวะ
ยกล้อได้สุดยอดเลยนะเอาเอาอืม
แค่ เฮ้ยเฮ้ยยึดฐานได้อยู่
เอาเอาเอามันสิยิง ลงก่อนลงก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลงก่อน เออ บ่ทันบ่ทัน เดี๋ยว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  เดี๋ยวจัดการมันอยู่ ตาย
เออ
เสือมันเหลืองสม
โอ้แมงมันมันพรางตา
เออเออ เอ้ยไฟวะ
รถแม่งพรางตาไอ้เหี้ย
เออ เออเอาดีเอาดี อ่าทำอะไรผมไม่ได้หรอก
เหี้ยกันไม่ขาเลยไอ้สัส
ทำอะไรผมไม่ได้หรอก กระสุนจะหมด ยึดฐานยึดฐาน ตอนนี้ผมก็รออยู่ที่ห้องครัวนะฮะ
โอเค ลื่นขึ้นเยอะไอ้เหี้ย
<sighs>
เฮ้ยได้ยินเสียงรถป่ะ
เอ้ย
เพื่อนเพื่อน
โอ้ตกใจหมดเลยเห็นท่อนไม้
เหี้ยแม่ง เหี้ยแม่งแซงรถไปแล้วไอ้สัส
ตกใจท่อนไม้ อืม อ้าวอีตกใจหมดสัตว์ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ๊ะมีคนวะ จะไปไหน เอ๊ะเอา ตายแล้ว ขึ้นรถก่อนเลย
เออ เหี้ย
ไม่ขึ้นก่อน
เคแม่งเก็บ
โอ้ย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  อะไรเนี่ย ยิงคารถเลย
เอ้า เหี้ยถือสไนยิง
สมน้ำหน้า เออยิงไปก่อนดิเอออ้าวตายพร้อมกันด้วย
แม่
มีรถจักรยานไหม
ไปแล้วแซดไปแล้ว
ลาวทามุทาพวด
<laughs> บ่เขาเจ้าครับเขาเจ้าครับ
ไม่ ไม่รอเดี๋ยวเถอะ
เขาเจ้าครับเขาเจ้าครับ
ขึ้นไหมครับ ขึ้นดีครับอ่า
โอ้ตายตายกูเหี้ยตาย
ตายเฮ้ย
แซดแซดจักรยานมายึดฐานเลยตัวนี้ ไอ้เหี้ยมันกะเทโพด แม่งแซดจักรยานมายึดฐานเลย
อ๋อ จักรยานคว่ำวะ What the fuck เออ
ข้ามเลย
เออโอ้ยสุยสุยสุย
มึงเห็นบ่ซ้ายมือมันแล่นตะเลินตะเลินอยู่
เห็นเห็นเห็น
คือตี
โอ้ยตกเกมเลย รัสเซียชนะแล้วนี่ ใช่ไหม
อยู่ในอยู่ใน
ทำไมมันช้าจังวะ
หน้าไหนกูว่าละ
เฮ้ยครับทำไมช้าจังวะ
อยู่ในอยู่ใน
เร็วๆหน่อยดี โอ้ยโอ้ยจักรยานยกล้อโอ้โห
จักรยานไม่เกี่ยว
เออเออ เถื่อนอีหลีว่าฟัง
โคตรเถื่อนเนี่ย
เถื่อนจริงๆเลยนะ
ตัวแค่นี้
หมั่นไส้เหรอฮะ
ที่ยิงกูจะเหี้ยเลยเนี่ยเฮ้ยรถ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวไปน้ำเดี๋ยวไปด้วยเออละ โอเคนี่คือผู้โดยสาร ขึ้นขึ้นขึ้นเออ
เหี้ยกูแม่งมีสองคนหนึ่งไอ้สัส
ฟังกูไม่อยู่หาคนด้วยติดรถ ผู้โดยสาร เอ่อจอดเลยฮะเดี๋ยวตาย จอดก่อน เออ
เอ๊ะ
เออโอ้โห
แตก
ปรับภาพก่อน
โอ้ คนจีนเนี่ย
ผมก็ปรับดีอยู่นะ ดีขึ้นเยอะ ขึ้นรถเลยฮะ ขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นมาได้
เมื่อคืนโอ้ดีแต่ว่า
ขึ้นมาได้ อ้าวไอ้สัตว์ตก
อ้าวจบเกมแล้วฮะ จบเกมหมดเลย